สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผม ตอนนี้เราอยู่เกม Heroes Evolved ครับผมวันนี้มารีวิวสกิลนะครับ ตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ นั่นก็คือ Vince ครับผม Vince นะครับ ดูลักษณะแล้วเหมือนไจโรคอปเตอร์ใน .A เลยทีเดียวนะครับตัวนี้ขี่คอปเตอร์เหมือนกันครับ สกิลก็คล้ายๆกันนะครับนะไอ้ที่ นะ พีคกว่านั้นก็คือนี่ครับ skin แต่งตัวครับผมนี่ เป็นตะลุงหนวดขี่สฟิงค์นะครับขี่สฟิงค์ สีขาวดูตัวสฟิงค์ครับ ตาเบล บ้องเบล มุ้งมิ้งกุ้งกิ้งเลยทีเดียว <laughs> โคตรน่ารักครับ ดูละ ก็มาดู สกิลของฟิงค์ดีกว่าครับ ว่ามีอะไรบ้างนะเริ่มจาก สกิลหนึ่งนะครับ สกิลหนึ่งก็นะครับ Vince จะ ปล่อยจรวด missile ไปที่เป้าหมายสร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับ หากเป้าหมายโดนโจมตีด้วย missile นะครับอีกครั้งนะครับ ภายในเวลา แปด วินาทีนะครับ เป้าหมายจะโดน damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับซึ่ง อันนี้ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ cooldown แค่ สี่ วิครับ ที่เลเวลสี่ก็ทำ damage สองร้อยนะครับ ถ้าโจมตีอีกครั้งก็ได้โบนัส damage นะห้าสิบนะที่เลเวลสี่นะ สรุปแล้วภายใน แปด วินี่โดนไป สี่ร้อยห้าสิบ damage เลยทีเดียวนะครับ สกิลที่สองครับ ก็ยิงจรวดไปที่ ทิศทางที่เรากำหนดครับสร้างความเสียหาย นะครับ เป็นเวทนะครับศัตรูตัวแรกที่โดนนะครับสกิลนี้จะติด stun หนึ่งวินาทีครับ combo กับสกิลหนึ่งได้ดีทีเดียว อาจจะสกิลนี้เปิดก่อน แล้วก็สกิลหนึ่ง จัดไปนะครับ หรือว่าสกิลหนึ่งเปิดก่อนแล้วสกิลนี้ตามแล้วก็สกิลหนึ่งอีกทีนะติด stun จะโดน damage แรงขึ้นนะโอ้โห ส่วนสกิล ultimate ครับ อันนี้ครับ ก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เพิ่มระยะการมองเห็นอีกห้าร้อยแรงนะครับ เพิ่มระยะการโจมตีห้าร้อยแรงนะครับ แล้วก็ เพิ่มระยะของสกิลหนึ่งครับอีกห้าร้อยแรงให้กับ Vince นะครับโอ้โห ถือว่า ปกติก็ระยะการโจมตีก็ไกลอยู่แล้วนะ อันนี้ยิ่งหนักเลยครับ ยิ่งไกลหนักไปอีกมีสกิลนี้ passive ครับ การโจมตีครั้งต่อไป ของ Vince ครับ จะเป็นการโจมตีแบบ double ครับโอ้โห หรือว่าการโจมตีแบบสองครั้งนะครับ สกิลนี้ยิ่งหนักนะ โดนอีกทีนี่เป็นโอ้โหหนักเลยนะทีนี้ <laughs> ไปดูเกียร์กันดีกว่าครับ ว่า มีอะไรบ้างครับผม ก็สำหรับเกียร์แนะนำนะครับของ Vince ครับ อันแรกครับ Wood of War นะครับ ก็ บวก แปดสิบ นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ บวก สิบ damage แล้วก็ บวก ยี่สิบห้า ความเร็วในการโจมตีนะครับอันนี้ อันต่อไปก็ Shapeshifter นะครับ Axe นะครับ อันนี้ขวานแยกร่างง่ายๆครับ ขวานแยกร่าง กดแล้วจะแยกร่าง อันนี้นะครับ อืมถือว่า เพิ่ม ถ้าเล่นสายดันก็น่าจะเน้นด้านนี้นะครับ ต่อไปก็ Demonic Mask นะครับ ก็หน้ากากดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดใหญ่นะครับ เมื่อโจมตีจะได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดเลือด อันนี้ นะครับ ต่อไปก็ Godlike Cannon นะครับ อันนี้ ก็คิครับ เมื่อโจมตีจะติดคิ <laughs> critical damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ โอ้ ยิ่ง พี่ Vince มี skill passive ที่โจมตีแบบ double ด้วยนะครับ บวกอันนี้เข้าไป สองร้อยห้าสิบ damage สองร้อยห้าสิบ damage critical นะโอ้โห แรงครับตัวนี้ ยิงทีนี่ แทบจะขี้แตกเลยเดียว อันต่อไปก็เป็น Shattering Spike นะอันนี้เป็นเจาะเกราะนะครับ บวก ยี่สิบห้า damage ครับ มีโอกาส สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทำ damage แบบเจาะเกราะนะวันนี้ถือว่าแรงมาก นะเน้นเจาะเกราะเน้น critical กันไปเลยครับ ตรงนี้มีดูดเลือดมีแยกร่างนะครับ ต่อไป Golden Staff ครับผมบวก แปดสิบเอ็ด damage บวก สิบ Attack Speed นะครับ ก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะโจมตีแบบไม่พลาดเป้าครับอันนี้ สำหรับศัตรูที่ อาจจะมี skill นะครับทำให้โจมตีพลาดเป้ามี skill หลบหลีกครับ อันนี้ครับ อัดเข้าไปเลยครับ ไม่มีทางพลาดแน่นอนครับ โดนเต็มๆเน้นๆครับ อ่าสำหรับ Golden Staff นะครับ แล้วก็ เกาะนะ เกาะก็นี่ครับ เน้นอันนี้แล้วกันนะครับ Emperor Armor นะครับบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกาะให้กับ unit ฝั่งเราในระยะ พันสองร้อย แล้วก็ลดเกาะเขาโอ้ลดเกาะเขาด้วยนะ อันนี้ ลดเกาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สามสิบ armor นะ ในระยะ พันสองร้อย แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับฝั่งเราด้วย เรานี่ได้ สามสิบห้า Attack Speed นะครับ ทำให้เราถึกขึ้นลดเกาะเขาด้วย อืม โดนเข้าไปนี่แทบจะ ล่วงเลยมั้งเนี่ย ก็สำหรับ Vince ครับ เป็นฮีโร่ที่เป็น pusher นะก็คือดันก็ได้ครับดันป้อมนะไถป้อมไปเรื่อยนะ skill อำนวยแก่การไถป้อมเหลือเกินนะเป็น carry ก็ได้ครับเพราะยิง double นะ ออกจากเกาะมี stun นะครับ skill ก็แรงนะนี่ ก็ถ้าใครสนใจครับเล่นเกมนี้อยู่ครับผมลองซื้อมา ลองจับจับเล่นๆดู ผมว่าก็น่าเล่นนะ <laughs> ก็น่าเล่นนะตัวนี้ อืมเพราะเหมือนไจโรคอปเตอร์ใน Dota นะดูแล้ว late game มาก็ค่อนข้างโหดนะเพราะละอ่าเพราะ ระยะยิงนะครับค่อนข้าง ไกลเลยทีเดียว ตัวนี้ได้เปรียบระยะยิงนะครับ แล้วก็ skin แต่งตัวนะ Storm Rider อันนี้ ฟุ้งฟิงเลยกัน <laughs> มุ้งมิ้ง ก็ต้องมุ้งมิ้งคนน่ารักนะครับ ราคาตัวละครก็แค่หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับเหรียญทองนะน่าจะผู้เล่นใหม่น่าจะเก็บตังค์ได้ไม่ยากครับ ก็ตามนี้ครับสำหรับ Vince ครับผมก็เป็นการรีวิวตัวละครแบบคร่าวๆรีวิว skill ให้ดูแล้วก็เกียร์แนะนำนิดๆหน่อยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยทุกทุกท่านด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ